คำกลอนตอนที่ 6 ถูกใจดำทำไมผูกใจเจ็บ เหมือนตอกเล็บ เจ็บช้ำหน้าดำปี ถ้าใจใสใหญ่คือหน้าหยี เป็นอาตีหนีหน้าเลื่อนหน้าหาย ผู้ไร้ศีลไร้ธรรม หมดคำสัตย์ ต้องเปลี่ยนผัดจัดเวลา หน้ามาพบ พูดจ๊ะจ๋าหาวิธีตีตลบ บางครั้งคบจบที่ได้ใช้ตังเอ่ย พูดคำหวานผ่านหู ควรรู้ไว้ คงอยากได้ใช้อะไรจึงได้พูด ส่วนข้างในมีเล่ห์กลมนต์ซ่อนอยู่ ให้คิดดูหูอย่าเบาเฝ้าระวัง ตุ๊กตานั่งหน้าล่าสมบัติ คอยสกัดทางรวยช่วยเราใช้ จะเป็นผู้มีกรรมชอกช้ำใจ ต่างก็ไม่มีประโยชน์โปรดระวัง จะเกิดก่อนเกิดหลังก็ช่างเถิด ขอให้เกิดเมตตาพามนุษย์ ให้พ้นทุกข์พ้นร้อนค่อนข้างสุข จะนั่งลุกยืนเดินเพลินอุรา ตกสวรรค์หันดิ่งลงตรงนรก จุกที่อกรกสมองร้อนร้องอี เช้าจดเย็นเป็นไฟลุกไม่สุขี ตกค่ำมีผีคอยหลอนนอนสะดุ้ง เท้าเดินบุญทุนมือบาป ชักดาบเกิบ ชักกำเริบเสิบสาร ออกงานหาย เมื่อก่อนนี้มีบุญไม่วุ่นวาย หน้าอับอายขายหน้าบ้าลักเกิบ งานบุญเด้อเจอกันฉันไร้คู่ จับตาดูหมู่เจ้าเข้าเรียงแถว สบจังหวะพระธรรมกิจพัดตาแล้ว ค่อยมาแก้วแถวรองเท้า เอาสักคู่ โลกขยันนั่นหมุนคุณก็รู้ ไม่ต้องดูตำราหาฤกษ์ผา ให้รีบเร่งออกแรงแข่งเวลา โลกปิดตาหาได้ใช้แรงเอ่ย นกกระปูดกู่ร้องต้องสังเกต เที่ยงคืนเศษเฉกเช่นงานเป็นกะ จะทำมาค้าขายให้ตื่นนะ ปูดนะจ๊ะ จะได้รวยช่วยมาปลุก เมื่อโดนหนามทิ่มมือหรือทิ่มปาก เพราะความอยากปากคาบขยาบถือ ถ้าไม่เสียกเปลือกหนามจะตำหรือ นี่หรือคือถือปล่อยวางจิตว่างขำ จะทัวลงทัวขึ้นทัวตื่นเขา อย่าไปเหงาเข้าสโลวิ่งโชว์ไป ถึงจะหนักพักยางข้างทางได้ ไม่ต้องให้ใครมาโม้โชว์สร้างภาพ พูดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่งคำหนึ่งคิด เสียจริตผิดวาจามันน่าขัน พูดกับธรรมให้สมกลมกลืนกัน อย่าปากสั่นฟันหลองอเกียรติเอ่ย เมื่อสังคมชมเชิงสีมีเลสใน อย่าไว้ใจให้พินิจพิจารณา หาเหตุผลจนรู้แจ้งแหล่งที่มา อย่าหลับตาหาผิดคิดเอาเอง โลภโลภโลภโปรดทราบจะลาภหาย ให้ละอายใจโลภโทษมหันต์ จะโศกเศร้าโศกาลงจาบัน เพราะโลภนั้นมันคือหลุดมือเอ่ย หลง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 ลืมปลื้มสิ่งผิด หลงเสพติดคิดว่าดีมิส่างซา หลงกิเลสตัณหาสิ่งมายา หลงหน้าตาพาให้ใช้เงินเปลือง ตัวความโลภโทษมากหากไม่คิด มักจะผิดศีลธรรมกรรมไม่ดี จะเป็นเสือเป็นสิงห์ปล้นชิงตี กลายเป็นผีไม่มีญาติขาดเมตตา เห็นอะไรก็ไหว้ไร้เหตุผล ปลุกมวลชนจนหลงลงงมงาย เป็นเพราะเหตุเลสไนใช้อุบาย อย่าค้าขายใช้ศรัทธาหาตังเอ่ย เมื่อความโลภโชคร้ายไร้สติ หน้าตำหนิติเตียนเหมือนคนบ้า เห็นรูปภาพเงินทองของปลอมค่า ยังแอบบ้ามาคอมเมนต์เป็นของปลอม เห็นตัวตายใจหยุดเต้น พวกเพ่นหนี กลายเป็นผีเย็นเฉียบเปรียบท่อนไม้ สิ่งของมีพี่น้องเขาเอาไปใช้ ร่างเผาไฟไม่มีใคร ไหนพ้นเลย เห็นตัวเจ็บเล็บฟันคันเจ็บปวด ยากินนวดขวดละพันนั่นไม่หาย นายหมอเส้นหมอเอ็นเห็นใกล้ตาย จับเส้นสายผายลมล้มหงายตึง เห็นตัวแก่แน่ละสัจจะสอน มันเหนื่อยอ่อนนอนลุกทุกกายใจ จะกินดื่มลืมง่ายสายบ่ายไป ไม่สดใสใครไม่รู้อยู่ดูเอ่ย เห็นแก่ตัวมั่วกันมันสนุก คนอื่นทุกข์อดอยากยากเพียงไร ขอให้ตัวได้เป็นดี มีเข้าไว้ ไม่สนใจใครจะทุกข์ยุคเสื่อมธรรม เมื่อเกิดมาหน้าที่มีแต่เรื่อง อย่าได้เถียง เรื่ององค์ลงล้างเช็ด เมื่อดื่มกินลิ้นละลายถ่ายออกเสร็จ ให้สังเกตเหตุนี้หนาหน้าที่เอ่ย คนปากหวาน หัวเบี้ยว เฉลียวคิด เมื่อใกล้ชิดคิดระวัง ตั้งไว้บ้าง หากเชื่อหูดูจะเป็นเอ็นตาค้าง ไม่มีทางล้างหนี้หนีหายเลย มีคำนับรับต้อน ก่อนนับถือ เพราะนั่นคือมารยาทชาติผู้ดี ไปต้องลามาไหว้ร้ายไม่มี สมศักดิ์ศรีที่เล่าเรียนเขียนอ่านเอ่ย ไม้อะไรใส่มอด สอดเป็นด้าม มอดลอดข้ามกินในกลวงขี้ร่วงปล่อย เอาปูพื้นขึ้นทำฝาก็น่าจ่อย บ้านเมืองถอยพลอยตกต่ำ กำด้ามฝอย เมื่อกระทงหลงทางขวางลำคลอง ขยะกองฟองโฟมถมเป็นชั้น ในแม่น้ำห้วยบึงถึงฝายกั้น ไม่เก็บนั่นดันด่า ว่าหลงทาง สำรวจโควิด-19 อย่าเข้าใกล้ เมื่อจามไอใช้ผ้าหามาป้อง และหมั่นทำความสะอาด ปัดกวาดห้อง หยิบสิ่งของต้องล้างมือหรือห่างระยะ มองกำแพงแดงเหลืองเพียงแค่สี อย่าให้มีกิเลส เลสไน มองอะไรให้ทะลุปรุโปร่งใส ไม่บังใจ ได้กำแพงแข็งแรงเอ่ย เมื่อคำพูด บูดบีบถีบธาตุขันธ์ เคยรักกันพลันด่าหน้าอดสู ใช้สติ ปัญญา มาพิจดู คงได้รู้ดูเล่ห์กล คนด่าเอ่ย พูดน้ำไหลไฟติด ผิดปากโป่ง สมองโค้งโก่งคองอตัวขู่ เหมือนกะโปมแลบลิ้นกินขี้หมู หน้าอดสูดูไม่จืดหืดขึ้นเลย การกระทำคำพูดมีถูกผิด เมื่อไม่คิดพิจารณาหาเหตุผล ก่อนจะคิดก่อนพูดตูดมวลชน อย่าสับสนจนเกิดโทษโปรดระวัง ชูสามนิ้วหลิ่วตาหานิ้วยาว มองดำขาวกล่าวให้ใจเป็นธรรม เสมอภาพเสรีภาพวาทกรรม แต่ใยธรรมกำนิ้วชูดูสูงต่ำ คนรุ่นเก่าเขาใช้งอบใส่ครอบหัว ป้องกันตัวกลัวแดดฝน ทนทำนา คนรุ่นใหม่ไงชอบหอบตำรา นอกนำมาหากินหมิ่นตัวเอ่ย ยอดเจดีย์มีไว้ให้เป็นแบบ คนก็แสบแอบขโมยโกยยอดไป ทั้งที่รู้อยู่กับตนคนยอดหาย แม้นอยากได้ให้ทำดีมียอดเอ่ย เหยื่อยามแก่แส่หากรรมทำเสียท่า ควรเข้าวาเข้าวัดหัดปลงตก ยังเที่ยวยกแห่นรถหาหญ้าผงก กลับไปกกตกนรกฉกรูปี พูดจาตรงคงดีแท้แก้คิดนึก ไม่ต้องปึกถึกดักดานต้านเป่าหู จะได้รู้หมูหรือลิงสิงหรืองู งอหัวขู่อยู่ฟ่อฟ่อก็รำคาญ อันการมองจ้องแง่ดีผีแง่ร้าย ต่างก็หมายใช้มองให้ท่องแท้ ดีต่อเขาดีต่อเราหายเศร้าแน่ ให้เหมือนแม่แก่มองโลกทุกคนเอ่ย บุญอันโจรปล้นไป นั้นไม่ได้ ต่อให้ใช้ไม้แข็งออกแรงขู่ ฉุดกระชากลากถู บุญยังอยู่ ไม่เชื่อดูอยู่ในใจปลอดภัยเอ่ย งานเป่าปี่ตีกลองฉลองศรัทธา ตามวัดวาหาปัจจัยใช้หนี้สงฆ์ ท่านเคยสั่งเคยสอนตอนโลภหลง เพื่อดำรงคงพุทธหยุดตัณหา เมื่อพายุโนอึลขึ้นฝั่งไทย กระทบไปหลายจังหวัดสาดซัดหนัก ควรตรวจดูคูคลองหนองเก็บกัก เก็บน้ำพัก ตักอาบใช้ ในหน้าแล้ง ชอบเต้นรำทำเพลงบรรเลงร้อง ชอบกู่ก้องฟ้องลมชมความเหงา ชอบผ่อนคลายหายว้าเหว่เฮดังเบา ชอบนกเขาเข้าเรียงเคียงคู่เอ่ย มรดกตกทอดคือยอดธรรม ผู้ใดนำคำศาสดามาสอนใจ ใช้สติตริตรองจิตผ่องใส จะพ้นภัยไร้มลทินเวรสิ้นเอ่ย อันความดีมีไว้ให้ปฏิบัติ เพื่อขจัดปัดเป่าเศร้าระทม ส่วนความชั่วตัวไม่ดีมินิยม อย่าหลงงมชมว่าเด่นเป็นอบาย ตัวกิเลสเป็นใหญ่ให้ระวัง หลอกจนฝังหนังเนื้อเชื่อจนหลง หลอกหาทรัพย์จับจ่ายกลายเป็นผง หลอกให้งงผงเถ้าเข้าโกศเอ่ย อย่าโกหกฉกทรัพย์รับสินบน อย่าเป็นคนตระบัดสัตย์จัดเหลี่ยมเอา ทุจริตผิดศีลธรรมกรรมไม่เบา จะนั่งเศร้าเหงาใจใช้เวรกรรม เจริญพร